เคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมเราเนี่ยทำงานมากขึ้นแต่ได้ผลลัพธ์น้อยลง แถมบางครั้งเนี่ยความสุขก็ยังน้อยลงอีก จนเราเริ่มสังเกตและสงสัยตัวเองนะครับว่าเฮ้ยแล้วเราทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ยเพื่ออะไรเราทำไปทำไม ถ้าคุณกำลังประสบปัญหานี้อยู่คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อคุณเลยครับ โดยเฉพาะถ้าคุณเป็นนักลงทุนด้วยแล้วเนี่ยซีรีส์ Stoic Investor เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อคุณเลยครับ เริ่มก่อนที่ อี พี แรกขอเกริ่นนะครับคร่าวๆว่ามันคืออะไรนะครับผม ก็ เริ่มนิดนึงขอจากเล่าเรื่องมาจากว่าในอดีตเนี่ยผมเองก็เป็นเด็กต่างจังหวัดคนหนึ่งอะแหละครับ แต่ว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดที่แบบ ฐานะปานกลางนะครับแต่แน่นอนครับว่าในชีวิตเด็กเนี่ยผมก็เจอปัญหาเหมือนกับเด็กทั่วๆไปแหละครับ ปัญหานู่นปัญหานี่ปัญหานั่น แต่เชื่อไหมครับว่าปัญหาแทบจะทุกอย่างเนี่ย เออผมสามารถจัดการมันได้อย่างดี มีความสุขนะที่จะสู้กับปัญหา แล้วก็ผลลัพธ์ก็ออกมาดีด้วย ตลอดระยะเวลาตั้งแต่เรียนจนจบมหาวิทยาลัยปริญญาตรีปริญญาโททุกอย่างเนี่ยไม่เคยมีอะไรที่รู้สึกว่าเป็น ปัญหาที่แก้ไม่ได้หรือทำให้เครียดจนไม่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างดีได้เลย ทุกอย่างปัญหาทุกอย่างสามารถผ่านไปได้ ด้วยการแก้โดยที่ไม่เครียดและผลลัพธ์ก็ออกมาดีด้วย ชีวิตผมก็เป็นอย่างนั้นเรื่อยมา จนมาเริ่มทำงานจนถึงช่วงวัยกลางคนเนี่ย ผมกลับพบว่าเฮ้ยมันมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปนะ สำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังอยู่ในช่วงแบบวัยกลางคนเริ่มต้นทำงานไม่นานเนี่ย คุณอาจจะกำลังรู้สึกอย่างนี้เหมือนที่ผมรู้สึกอยู่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปอ่ะ คือความสุขของเราเนี่ย มันมันน้อยลง แล้วมันเหมือนเราแบบ เครียดมากขึ้น มีความสุขน้อยลงนะเหนื่อยมากขึ้น ความสงบในใจเนี่ย มันก็น้อยลงไม่ได้สงบเหมือนที่เคยเมื่อก่อนต่อให้เจอปัญหาอะไรมันก็จะแบบสงบนิ่งนะ แล้วก็ทำงานมากขึ้นด้วยแล้วก็ได้รู้สึกว่าตัวเองทำงานมากกว่าสมัยเรียนเยอะเลยนะฮะแล้วแต่ว่าก็ได้ผลลัพธ์น้อยลงอีก ผมก็ไม่แน่ใจว่ามีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปนะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยแน่นอนเลยครับว่าผมรู้ว่ามีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปละจากเราที่เคยทำได้อย่างดีมาตลอดเนี่ยมันก็ทำได้ไม่ดีเท่าเดิมจากเราที่เคยทำได้ทุกอย่างโดยที่เราไม่ได้เครียดไม่ได้กังวลอะไรเลยอ่ะมันก็กลายเป็นเริ่มเครียดเริ่มกังวลนะ มันมีอะไรบางอย่างเปลี่ยนไปแต่ผมก็ยังหาคำตอบมันไม่เจอแต่ด้วยความที่ เป็นคนที่แบบพยายามมาหาคำตอบไปเรื่อยครับก็ลองทำนู่นลองทำนี่ลองผิดลองถูกบางครั้งเลยเถิดไปถึงขั้นแบบโอ้ลองทำงานมากขึ้นไหมในเมื่อเราผลลัพธ์ไม่ดีเราก็ทำงานให้มากขึ้นปรากฏ มันก็ไม่ได้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนะก็ได้ความเครียดที่มากขึ้นมาแทน หรือบางครั้งก็ลองไปแบบ อืม ลงทุนในแบบอื่นๆหาเงินจากอย่างอื่นที่มันไม่ใช่การทำงานอย่างเดียวไหมมันมันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ซะทีเดียว กลายเป็นว่าผมได้ลองผิดลองถูกศึกษาอ่านหนังสือดู YouTube ปรึกษาผู้คนลองด้วยตัวเองเนี่ยเป็นสิบปีเลยนะฮะแต่ผมก็ยังติดอยู่ในวังวนว่า ทำงานมากขึ้นได้ผลลัพธ์น้อยลงได้มาแค่ความเครียดมากขึ้น จนวันหนึ่งเนี่ยได้มาพบกับ ปรัชญากรีกโบราณที่เขาเรียกว่าสโตอิก คือบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางปรัชญาอะไรนะครับคือปรัชญาอะไรผมก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรมาจากเขาเลยนะครับแต่ว่าพอมาเรียนรู้ปรัชญาสโตอิกเนี่ยค้นพบว่าเฮ้ยมันเป็น มันเป็นปรัชญาที่มันใช่สำหรับตัวเรานะอาจจะไม่ใช่สำหรับทุกคนบนโลกนี้แต่มันใช่สำหรับตัวเรานะฮะ ว่า ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมพอผมศึกษาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเนี่ยผมกลับพบว่า จริงๆตัวผมตอนเด็กเนี่ยไม่รู้เพราะอะไรนะ แต่ว่าเราเนี่ย ทำตามปรัชญาสโตอิกโดยที่เราไม่รู้ตัว คราวนี้ผมก็เลยคิดได้ว่าเฮ้ยอย่างนี้ปัญหาที่เราเจออยู่มันก็ง่ายนี่มันก็ตรงไปตรงมาไหม ในเมื่อ ตอนตอนที่เราเด็กกว่านี้ เราสามารถ แก้ปัญหาได้ทุกอย่างด้วยที่เราใช้ปรัชญาสโตอิกโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ย เราก็แค่ใช้ปรัชญาสโตอิกนำทางต่อดีไหม เออพอผมคิดได้อย่างนั้นผมก็ได้ลองใช้ปรัชญาสโตอิกเนี่ยนำทางชีวิต เรื่อยมานะฮะจนสุดท้ายเนี่ยถึงขั้นมานำทางการลงทุนของผมเลยแล้วก็ผมก็พบว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ มีประโยชน์กับชีวิตผู้คนมากนะแล้วก็มีประโยชน์กับเราในฐานะนักลงทุนด้วยมันคืออะไรผมจะมาเล่าให้ฟัง ปรัชญากรีกสโตอิกเนี่ยมันคือ ปรัชญากรีกโบราณครับมีมาประมาณ สองพันห้าร้อย ปีแล้ว นะแล้วบางคนเนี่ยก็จะบอกว่าปรัชญาสโตอิกมันคือปรัชญาแบบคือช่างแม่งคือไม่สนใจอะไรใช่ไหมครับคือปรัชญาที่แบบเราไม่ต้องสนใจโลกสนใจแต่ตัวเอง ในมุมนั้นจริงๆคือมันไม่ใช่นะครับคือปรัชญาสโตอิกจริงๆมันมีด้วยกันแบบหลายอย่างนะครับแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมสรุปมาแบบที่ผมเข้าใจแล้วกันนะครับผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรผมก็สรุปในแบบที่ผมใช้และผมเข้าใจนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ เราต้องรู้ว่าอะไรที่เราควบคุมไม่ได้ เอออันนี้สำคัญนะฮะ คือมนุษย์เราเนี่ยมักจะไปพยายามควบคุมสิ่งที่ไม่ถูกใจเราถูกไหมฮะอะไรที่ไม่ถูกใจเราก็จะไปควบคุมคนที่ไม่ถูกใจเราก็จะไปควบคุมสิ่งของที่ไม่ถูกใจเราเราก็จะไปพยายามทำลายมันถูกไหมครับหรือว่าอะไรที่เราอยากได้เราก็จะพยายามเอามาให้ได้เพราะเรารู้สึกว่าเราอยากได้มันกลายเป็นว่ามนุษย์เราเนี่ยไปลงแรงตามความอยากของตัวเองแล้วก็ไปลงแรงตามสิ่งที่เราไม่ชอบนะฮะสิ่งที่เราชอบกับสิ่งที่เราไม่ชอบแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย สิ่งที่เราไม่ชอบหลายๆอย่างเนี่ยเราควบคุมไม่ได้นะครับแต่เราไม่รู้ตัว แล้วคราวนี้พอเราไปพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้แต่เราไม่รู้ตัวต่อให้เราไม่ชอบมันเนี่ย กลายเป็นเราก็เสียแรงไปโดยเปล่าประโยชน์ฮะเหมือนกับเรากำลังเติมน้ำไปในถังที่รั่ว และสุดท้ายเนี่ยแรงทั้งหมดของเราก็หมดไป เราเลยรู้สึกว่าเราเหนื่อยมากแต่เราไม่ได้ผลลัพธ์อะไรออกมาเลย นั่นคือการไปพยายามควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้โดยไม่รู้ตัวนะฮะ มันมีถ้าคุณมองรอบตัวเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนมีตัวอย่างของเรื่องนี้ว่าคุณกำลังพยายามอะไรสักอย่างแบบพยายามมากๆหรือเครียดมากเหนื่อยมากอะไรสักอย่างเนี่ย กับบางอย่างที่ทำไมนะผลลัพธ์มันไม่เปลี่ยนไปเลยเพราะในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะ ยกตัวอย่างก็ได้ครับเอายกตัวอย่างปัญหาเราเป็นคนไทยยกตัวอย่างปัญหาของของครอบครัวไทยแล้วกันนะครอบครัวไทยเนี่ยมันมักจะมีคนที่แบบเป็น the แบกของบ้านถูกไหมครับแล้วก็มักจะมีคนที่แบบว่า ทุกคนไปพยายามแบกแต่ทำไมทำตัวไม่ดีขึ้นเลยคราวนี้บางคนบางครั้งเราก็จะเห็นหลายคนเลยนะครับว่าเฮ้ยเราก็จะไปเครียดว่าทำไมไอ้นาย เอ ในบ้านเนี่ยที่มันแบบว่าเราทุกคนพยายามช่วยเขาอยู่แต่เขาไม่ดีขึ้นเลยแล้วเราก็จะไปพยายามเครียดกับเรื่องนั้นไปพยายามทำทุกอย่างบางครั้งก็มาน้อยใจว่าเฮ้ยโอ้โหเราเนี่ยแบกทุกอย่างแต่ทุกคนไม่เห็นใจเราเลยมันไปแบบว่าคอยอุ้มแต่ไอ้นาย เอ เนี่ยทำไมนะทำไม กลายเป็นความเครียดของเราเองโดยที่เราลืมคิดไปครับว่าการที่นาย เอ เขาจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นเนี่ยต่อให้นาย เอ เนี่ยเขาจะเป็นพี่น้องพ่อแม่ปู่ย่าตายายอะไรเราก็ตามเนี่ยทำไมถึงติดพนันทำไมถึงไม่ดูแลตัวเองทำไมถึงไม่รู้จักใช้เงินให้ดีทำไมใช่ไหมฮะ แต่เราลืมคิดไปครับว่าไอ้นาย เอ ที่ว่าเนี่ยต่อให้เขาเป็นลูกเราต่อให้เขาเป็นพ่อแม่เราเป็นอะไรก็ตามเนี่ย เราควบคุมเขาไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นการที่เขาจะทำตัวให้ดีขึ้นหรือแย่ลงเนี่ยสุดท้ายมันไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้อันเนี้ยคือปัดเหมือนเป็นข้อแรกของโซอิกเลยคือรู้ว่าอะไรควบคุมไม่ได้และอย่าไปใส่พลังกับมันถูกไหมฮะ อย่างที่สองเลยก็คือ พอเรารู้ว่าอะไรที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยบางคนเนี่ยจบ ศึกษาปรัชญาโซอิกแล้วก็บอกจบแค่นี้รู้ว่าควบคุมไม่ได้ก็ไม่ต้องสนใจไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับมันมีขั้นข้อที่สองข้อที่สามอยู่ด้วย ข้อที่สองข้อที่สามเนี่ยก็คือข้อที่สองก็คือประมาณว่า พอเรารู้แล้วว่าอะไรแบบควบคุมไม่ได้เนี่ยเราก็จะมาบอกว่าเฮ้ย แล้วเราก็ไปใส่พลังของเรานะพลังที่เราเหลืออยู่จากการที่ไม่ไปใส่ใจกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ไปกับสิ่งที่เราควบคุมได้ นะฮะไม่ใช่ว่าแบบเออพอเราควบคุมไม่ได้เรานอนอยู่บ้านไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่ปรัชญาโซอิกนะอันนั้นคือขี้เกียจนะฮะพอนี้คือเรารู้ว่าเราควบคุมอะไรได้เราก็ไปจัดการ จัดการเรื่องนี้นะฮะ จัดการเรื่องนี้แล้วเราก็ไปพยายามใช้พลังใช้กับแบบให้เป็นประโยชน์กับเราแล้วสิ่งที่เราควบคุมได้บางครั้งเนี่ยมันมันมักจะอยู่ในตัวเราเนี่ยมันก็เป็นมักจะเป็นแค่ความคิดกับการกระทำของเราใช่ไหมกลับไปที่เรื่องนาย เอ เหมือนเดิมนะฮะนาย เอ ในครอบครัวเราที่ทุกคนไปคอยแบกแล้วเขาไม่ทำตัวดีขึ้นเนี่ย เออแต่ถ้าเกิดเราคิดอีกมุมนึงคือ แต่สิ่งที่เราควบคุมได้มันก็คือความคิดกับการกระทำของเราไหมในเรื่องนี้ ไม่ใช่ความคิดกับการกระทำของนาย เอ ความคิดกับการกระทำของนาย เอ เป็นสิ่งที่นาย เอ ควบคุมแต่ความคิดกับการกระทำของเราต่างหากคือสิ่งที่เราควบคุมได้ในที่นี้ เราก็อาจจะคิดแค่ว่า เราก็ทำในสิ่งที่เราทำได้ช่วยในฐานะครอบครัวที่ควรจะช่วยได้ แต่หลังจากนั้นผลลัพธ์จะเป็นยังไง มันก็น่าจะเป็นเรื่องของเขานายเอเขาจะทำยังไง มันก็เป็นเรื่องของเขา เราสามารถเลือกได้ครับว่าเราจะคิดกับเรื่องนี้ยังไง จะมีทัศนคติกับเรื่องนี้ยังไง ให้เรามีความสุขมากขึ้น และเราก็จะทำยังไงเท่าที่เราพอจะทำได้ และหลังจากนั้นเราก็ควบคุมสิ่งเราควบคุมได้ครบแล้ว หลังจากนั้นเราก็ปล่อยมันฮะ อันนี้คืออย่างที่สองคือมาโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองควบคุมได้ และหลายครั้ง มันจะเป็นอยู่ในตัวเรานี่แหละฮะก็คือความคิดกับการกระทำของเรา แล้วมันมีอยู่ตรงกลางครับ บางอย่างมันมีเรื่องอยู่ตรงกลางนะครับ บางเรื่องตรงกลางก็คือ มันมีเรื่องที่ควบคุมได้บางส่วนอยู่บนโลกนี้ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจนะคือ เอาเป็นเรื่องนอกนอกเรื่องครอบครัวบ้าง เอาเป็นเรื่องการทำงานบ้างแล้วกันฮะ เป็นเรื่องสมมุติสมมุติเราต้องไป present ให้บอสใหญ่พรุ่งนี้อือหือเราก็จะแบบ หรือว่าเราไปแบบแข่งโอลิมปิกพรุ่งนี้ หรือเราอาจจะไปแบบสอบเอนทรานซ์พรุ่งนี้ คือเรื่องพวกนี้สำหรับผมเนี่ยมันคือเรื่องที่เราควบคุมได้บางส่วนนะฮะ เรื่องที่เราควบคุมได้บางส่วนคืออะไรฮะ สมมุติว่าเราต้องไป present ให้บอสใหญ่พรุ่งนี้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราเตรียม present ให้ดีนะ เราเตรียม storytelling ให้ดี เราคิดให้ดีว่า เขาจะอยากได้อะไรจากเรา แล้วเราก็เตรียมเรื่องนั้นให้ดี เราเตรียมซ้อม presentation ให้ดี เราเตรียมซ้อมตอบคำถามให้ดี นี่คือสิ่งทั้งหมดที่เราควบคุมได้ ถ้าเปรียบเทียบเป็นเกมมันก็เหมือนกับแบบเราออกไปเก็บเลเวลให้เต็มร้อยเลยนะ นี่คือสิ่งที่เราควบคุมได้ครับแต่หลังจากเราเก็บเลเวลให้เต็มร้อยแล้วเนี่ย เราไปสู้กับบอสผลจะเป็นยังไง อาจจะเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ก็คือ เราออกไป present เขาจะชอบไหม เขาจะ react ยังไง เขาจะแบบว่ายืนมาปรบมือให้เราไหม หรือแบบสุดท้ายจะแบบเออ complain หรือด่าเราอะไรเงี้ย มันเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ อันเนี้ยคือเรื่องที่เราควบคุมได้บางส่วน เรื่องที่เราควบคุมได้บางส่วนคือเราควบคุม การเตรียมตัวของเราได้ ควบคุมสิ่งที่เราคิดได้ แต่เราควบคุมผลลัพธ์ไม่ได้ มีหลายเรื่องเลยนะครับ เป็นเรื่องที่เราควบคุมได้บางส่วน ซึ่งเยอะมากเลย อันเนี้ย แล้วสุดท้ายข้อที่สามที่ยังไม่จบก็คือเป็น best version of yourself ก็คือเขาจะพูดพูดภาษาอังกฤษไปว่า eudaimonia ก็คือ best version of yourself ดีจากภายในออกมาถูกไหมฮะ มันคือความสงบภายใน เพราะว่ามันมาจากข้อแรกข้อที่สองครับ ข้อแรกคือ รู้อะไรควบคุมไม่ได้ ไม่ไปใส่พลังกับมันใช่ไหมข้อที่สองคือ พอเรารู้แล้วว่าอะไรควบคุมได้ ซึ่งมักจะอยู่ในจิตใจกับการกระทำของเรานี่แหละ เราก็ใช้เวลากับมัน แล้วข้อที่สามคือพอเรารู้สิ่งที่เราควบคุมได้ใช้เวลากับมันเนี่ย เราก็ต้องเป็น best version of yourself แต่ว่า best version of yourself แต่ละคนอาจจะมีนิยามที่แตกต่างกันออกไปนะ คุณต้องนิยามเอาเองว่าคุณอยากจะเป็นยังไงถูกไหมฮะ แล้วคุณก็มุ่งตัวเองไปในทางนั้นเรื่อยๆ อันเนี้ยคือ คร่าวๆของปรัชญาสโตอิกแล้วกันครับ ผมขอจบตรงปรัชญาไว้แค่นี้ ผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านปรัชญานะครับ คือใครสนใจเรื่องปรัชญาไปมี มีคลิปอื่นที่ที่ให้ความรู้เชิงลึกได้อีกเยอะเลยนะครับ ใน YouTube ก็ลองไปศึกษาดูนะฮะ แต่ที่ผมพูดมาถึงตรงนี้เนี่ย ผมอยากจะบอกว่า หลังจากที่ผมประสบปัญหาอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ ปีเนี่ยว่าทำไมนะเราเหนื่อยมากขึ้นสุขน้อยลงได้ผลลัพธ์น้อยลงเนี่ย พอผมได้มาค้นพบปรัชญาสโตอิกเนี่ยแล้วลองได้เอามาปรับใช้แค่คิดได้ว่าอ๋อตอนเด็กเราก็ทำตามโดยที่เราไม่รู้ตัวไง แค่นี้เราก็มาทำตามใหม่ไง หลังจากผมได้ลองปรับใช้เนี่ยผมบอกพบว่าเฮ้ย ชีวิตดีขึ้นว่ะ มีความสุขขึ้นเยอะเลย ผลลัพธ์ก็ดีขึ้นด้วยเรารู้สึกเหนื่อยน้อยลง นี่แหละฮะ แล้วสุดท้ายเนี่ยพอผมปรับใช้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยตอนตอนแรกผมก็คิดแหละครับว่า มันคือ ปรัชญาการใช้ชีวิตนะ จบ แต่พอผมใช้ชีวิตมาเรื่อยๆผมก็เป็นนักลงทุนด้วยใช่ไหมครับผมเป็นมนุษย์เงินเดือนด้วย ผมก็ใช้ปรัชญาเนี้ยในการทำงาน แต่ผมอีกด้านหนึ่งของชีวิตเนี่ยผมก็เป็นแบบผู้คลั่งไคล้ในการลงทุนด้วยเป็นเหมือนกับ value investor ตัวยงนะครับเป็นผู้ชื่นชอบในการลงทุนแบบเน้นคุณค่า ผมกลับพบว่าไอ้ปรัชญาสโตอิกเนี่ย จริงๆมันคือ สิ่งที่นำทางการลงทุนเราได้ด้วยมันไม่ใช่แค่ใช้ในการชีวิตประจำวันไม่ได้ใช้แค่การทำงาน มันคือใช้ได้กับทุกอย่างที่เป็นตัวเราและตัวผมเนี่ยมันมีมันมีชีวิตประจำวันใช่ไหมครับครอบครัวความสุขสุขภาพอะไรก็ว่าไปมีการทำงานแต่อีกด้านหนึ่งของตัวผมเนี่ยก็คือการลงทุนด้วย ผมก็เลยปรับมาใช้กับการลงทุน แล้วก็พบว่ามันเป็นวิธีการลงทุนที่ สำหรับผมแล้วกันครับ มันคือให้ผลลัพธ์ได้ดีแล้วก็มีความสุขมาก นะฮะไม่ได้เป็นทุกข์เหมือนที่เคยไม่ได้เป็นกังวลเหมือนที่เคย เออแล้วผมใช้เนี่ยมายาวนานแล้วนะครับเป็น อย่างน้อยๆก็ ห้าหก ปีแล้ว นะผมก็เลยอยากจะเอามาแชร์ในซีรีส์นี้นะฮะแต่ อี พี นี้เป็น อี พี แรกก็ขอแค่เกริ่น เกริ่นนิดนึงแล้วกันนะครับว่า เออ โดยสรุปเนี่ยปรัชญาสโตอิกคือปรัชญากรีกโบราณนะที่โฟกัสไปที่สามอย่าง โฟกัสไปที่สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ไม่ใช้พลังกับมันโฟกัสไปที่สิ่งที่ควบคุมได้ใช้พลังกับมันมักจะเป็นความคิดกับการกระทำของเราแล้วก็เป็น eudaimonia ก็คือ best version of yourself นะครับ your diamond แล้ว ใช้กับเรื่องนี้มาปรับได้ทั้งกับชีวิตประจำวันการทำงานและการลงทุนแต่ว่าซีรีส์นี้เนี่ยผมจะเน้นมาใช้พูดถึงการลงทุนซะเยอะนะครับเพราะว่าการที่ใช้สโตอิกมาในชีวิตประจำวันกับใช้ในการทำงานผมว่าคนพูดกันเยอะแล้วนะครับผมผมจะปรับใช้การลงทุนถามว่ามันเป็นการปรับใช้เกี่ยวกับการลงทุนยังไงมันดีที่สุดไหมผมไม่บอกเขามันดีที่สุดแต่ว่ามันเหมาะสมกับผมที่สุด แล้วผมก็เชื่อว่าถ้ามันเหมาะสมกับผมที่สุดได้ แล้วมันทำให้ผมมีผลลัพธ์ที่ดีที่มีความสุขได้เนี่ย มันก็น่าจะเหมาะสมกับใครบางคนบนโลกนี้อีกนะ ถ้าคุณไม่ชอบเรื่องนี้คิดว่ามันไม่เหมาะสมกับคุณไม่ใช่สิ่งที่คุณชอบมันไม่ผิดเลยครับ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยทุกคนมีความปัจเจกไม่เหมือนกันถูกไหมครับแต่ที่ผมทำคลิปซีรีส์นี้ออกมาเนี่ยนี่เป็นแค่ อี พี ที่หนึ่ง แล้วเราจะมี อี พี ต่อๆไปนะฮะผมทำซีรีส์นี้ออกมาเนี่ยเพราะผมเชื่อว่า มันมีใครบางคนบนโลกนี้อีกครับ นอกเหนือจากแค่ผมเนี่ยที่จะใช้ Stoic Investor ได้ เพราะพอผมมาคิดมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยผมกลับพบว่าจริงๆเนี่ยตัวเองเป็น วี ไอ Value Investor แค่ครึ่งเดียวนะ จริงๆเนี่ยตัวผมส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็น Stoic มากกว่านะฮะ และถ้าเกิดใครหลายคนอาจจะบอกว่า มันเกี่ยวกับการลงทุนยังไงเนี่ย ผมจะมาพูดถึง detail ในคลิปถัดๆไปนะครับ แต่ผมขอทิ้งคำถามไว้นิดนึงครับว่า valuation ที่ value investor เนี่ย ประเมินอยู่เนี่ย มันประเมินได้จริงหรือเปล่า ในความเป็นจริงแล้วเราควบคุมมันได้หรือเปล่า แล้ว พี อี ของตลาดที่เรามักจะบอกว่าเอ้ยหุ้นตัวนี้ควรจะ พี อี สิบห้า หุ้นตัวนั้น พี อี ยี่สิบ หุ้นแบบนี้ พี อี สิบ ก็พอเนี่ย พี อี ของตลาดเนี่ย จริงๆแล้วมันคือสิ่งที่เราควบคุมได้หรือเปล่าครับ หลายๆคน พอมาถึงตอนนี้หลายคนอาจจะเริ่มตอบแล้วเออจริงๆเราควบคุม พี อี ของตลาดไม่ได้หรอกนะบางทีมันก็ขึ้นบางทีมันก็ลงบางทีมันก็อะไรของมันก็ไม่รู้บางทีเราไม่คิดว่ามันจะขึ้นก็ขึ้น เราก็โชคดีไปถือหุ้นตัวนั้นพอดีแล้วเราก็คิดว่าเออเราก็เก่งจังนะแต่บางทีเราไปถือหุ้นตัวนั้นแล้ว พี อี ปรับตลาดลงเราขาดทุนเบิกบานเลยเราคิดว่าโอ้โหโชคร้ายจังนะ แต่คำถามก็คือ พี อี ตลาดเนี่ยมันคือสิ่งที่เราควบคุมได้จริงๆหรือเปล่า แล้วถ้าเราควบคุมมันไม่ได้เนี่ย valuation ที่เราชอบใช้กันล่ะ valuation ที่เราบอกว่าเป็น valuation ที่ใช้แบบ พี อี เท่านู้นเท่านี้ valuation จาก พี อี ล่ะ มันคืออะไรครับ อันเนี้ย ฝากไว้ให้คิดนะฮะก็เดี๋ยวเรามาพูดถึงดีเทลกันในคลิปถัดๆไปยังไงคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับใครมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงประสบการณ์ยังไงก็คอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับและถ้าใครอยากจะให้ผมพูดเกี่ยวกับ Stoic Investor ในแง่มุมตรงไหนเพิ่มเติมหรือก็คอมเมนต์มาแนะนำได้นะครับเพราะซีรีส์นี้ขอย้ำอีกครั้งว่าจะเป็นซีรีส์ที่ทำหลาย อี พี นะครับไม่ใช่แค่ อี พี แรกนะฮะ อี พี แรกเป็นแค่การเกริ่นเท่านั้นเองว่า Stoic มันเกี่ยวกับชีวิตผมยังไงแล้ว Stoic มันเกี่ยวกับการลงทุนยังไงผมเชื่อมั่นอย่างมากครับว่าปรัชญา Stoic ที่เราพูดถึงกันเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นและทำให้การลงทุนของคุณดีขึ้นถ้ามันเป็นปรัชญาที่ใช่สำหรับคุณ ลองดูลองฟังลองติดตามซีรีส์นี้กันได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้ขอไปก่อนก็ถ้าใครสนใจคลิปอื่นๆในช่องนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับลองดูได้เลยวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ